สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Tech Update นะครับ กับผมนายณชยพงศ์ศรีสว่างสุข หรือนาย Happy Man นะครับ มาติดตามกันได้เลยครับ มาครับ วันนี้มาอัปเดตกันนิดนึง Clubhouse นะครับ เป็นแอปพลิเคชันที่มาแรงเสียเหลือเกินครับ การใช้งานทางด้านเสียงนะ Drop in อ่าแต่ว่างานนี้คือเขาบอกว่าตัวโปรแกรมนะครับ หลายๆ ซอฟต์แวร์เนาะหลายๆตัวเนี่ย ก็น่าจะมีฟีเจอร์เหมือนกับ Clubhouse เพียบเลยแล้ว นี่ครับ ตัวล่าสุด Telegram นะครับ ก็น่าจะเข้าจอยตัวสงครามการใช้งานด้วยเสียงด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือ Telegram เนี่ยก็คือจะมีผู้ดาวน์โหลดมากว่า แปด ล้านแล้วนะครับเอาเขาบอกว่าไม่ใช่สี่โทษที Clubhouse เนี่ยมีคนดาวน์โหลดไปกว่า แปด ล้านแล้วครับ ซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่ามันเป็นแอปพลิเคชันที่เอ่อเรียกว่า มีความน่าสนใจอย่างมากนะครับ ในปัจจุบันเรียกว่ามาแรงนั่นแหละ ก็ในประเทศไทยก็มีคนลงทะเบียนแล้วก็คาดว่าน่าจะหลายแสนหรือไม่ไม่รู้ว่าถึงล้านหรือยังนะ แต่ว่าก็คือเยอะมากนะครับ แต่งานนี้เขาบอกว่าทั้ง Twitter มี Talk ของ Xiaomi นะครับ แล้วก็ไอ้ TikTok นะครับ แล้วก็ตัว Instagram ทุกหรือ Facebook เนี่ย ทุกคนก็ล้วนแล้วแต่แบบ เอ่อเอาฟีเจอร์การใช้งานแบบเสียงเนี่ย bundle เข้าไปในในแอปของตัวเองด้วยนะครับ แต่ถ้าว่างานนี้คือ Telegram เนี่ยก็จัดด้วยเช่นเดียวกันก็คือ เอ่ออนาคตก็ไม่แน่ว่านะครับ การใช้งานพวก ไลน์ ต่างๆเนี่ยอาจจะมีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ Telegram นี่ก็คือเป็นอีกอันหนึ่งเนอะที่เป็นเหมือนกับเป็น Messenger นะครับ ในการพูดคุยกันส่งไฟล์ต่างๆ เหมือนกับ ไลน์ เลย แต่ว่าก็มีคนใช้งานในระดับหนึ่งเขาบอกว่ามีความ secure ที่มากกว่านะครับ แต่ว่าก็มีผู้ใช้งานกลุ่มที่เอ่อเรียกว่าอาจจะสายการเมืองนี่เราจะรู้จักกันดีเลยเลย ก็ใช้งานใน Telegram งั้นแล้วงานนี้นะครับ คาดว่าจะมีเรื่องฟังก์ชันของเสียงเหมือนกับ Clubhouse เนี่ยเอ่อใช้งานบน Telegram ได้ นั่นหมายถึง บรรดาสายการเมืองทั้งหลายเนี่ยอาจจะชื่นชอบนะครับ ก็เป็นอีกอันนึงที่เขาทดสอบไปแล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องของอ่านี่คือเขาเขาเป็นเปิดเรื่องของเบต้านะครับ เป็นการทดสอบแล้วก็เขาจะมีรูปอ่ามาตามข่าวเนี่ยมีรูปมาโชว์นะครับว่าเออมันเป็นใช้งานยังไงครับ คือมันจะเป็นแบบ start voice chat นะครับ ก็คืออาจจะเป็น chat แต่เป็น voice และอาจจะเป็นเรื่องของกลุ่มได้ จริงๆแล้วตัว Telegram นี่ก็คือคล้ายๆมี account นะครับ ให้แบบให้ติดตามได้อย่างเงี้ยครับ แล้วก็มีสมาชิกติดตามอาจจะสามารถส่งแบบ broadcast voice ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นอีกอันนึงลักษณะของ การพูดคุยกันในกลุ่มอย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะ คล้ายๆกันการตั้งกลุ่มตั้งกลุ่มในตัว Clubhouse นะครับ อันนี้ก็เรียกว่าจะเป็นอีกหนึ่งเทรนด์นะครับที่น่าจะมาแน่ๆเลยนะครับผมในน่าจะไม่ใช่เฉพาะแค่ตัว Telegram อย่างเดียวผมว่าอีกหลายหลายๆแอปในอนาคตผมว่าน่าจะมีฟีเจอร์นี้แต่ต้องไปดูว่าเขาจะออกแบบการใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับถัดไปเป็นเรื่องของ Skype นะครับ Skype เนี่ยก็คือจะเป็นตัวแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะครับเป็นซอฟต์แวร์ที่สำหรับการพูดคุยเนาะแต่ว่ามีคนใช้น้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วครับก็งานนี้เขายังพัฒนาต่อเนื่องอยู่นะครับ Skype เนี่ยก็จริงๆตอนนี้ก็จริงๆก็อยู่เหมือนภายใต้ Umbrella หรือร่มโพธิ์ร่มไทรของตัว Microsoft เนาะแต่ว่างานนี้เขาบอกว่าเขามีการพัฒนาเรื่องของ Active Noise Cancelling นะครับแล้วก็มีพัฒนาฟีเจอร์มากมายเขาบอกว่าเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับที่ใช้งานบน Windows นะครับซึ่งผมเชื่อว่าทางฝั่งตะวันตกเนี่ยน่าจะมีคนใช้อยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าทางฝั่งบ้านเราเนี่ยน่าน่าจะน้อยมากๆโอเคก็มันจะมีเรื่องของพวก background noise นะครับก็เขาจะมีการเรื่องของ กรองพวก background noise ไปก็คือเป็น active noise cancelling นะครับก็จะทำให้การประชุม meeting ต่างๆเนี่ยดีขึ้นนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของการทำรองรับเรื่องของ passwords นะครับให้มันเขาเรียกว่าไม่ต้องใส่ password ทุกครั้งในการล็อกอินนะครับอาจจะมีเรื่องของเวลานะครับใส่ password ครั้งหนึ่งแล้วอาจจะอยู่ในระยะเวลาหนึ่งนะครับที่สามารถที่จะเข้าใช้งานครั้งต่อไปได้เลยนะครับในระยะเวลาที่จำหนดที่กำหนดนะครับมีการโทรเข้ามาแล้วจะรู้ว่าใครโทรเข้ามาด้วยนะครับจริงๆนี้น่าจะรู้อยู่แล้วนะแต่เขาบอกว่ามีสามารถ add button ได้ก็คือสามารถที่จะอาจจะเพิ่ม call ได้นะครับ มีอีกหลายๆส่วนเลยแต่ว่างานนี้คือ support ที่ Skype บน Safari ด้วยนะครับบน Add-on นะครับบน Chromium แล้วก็ บน Background บน Skype for Web อ่าก็มีนะครับ มีอะไรเนี่ย โอเคก็มีน่าจะประมาณนี้นะครับก็สามารถที่ใช้บนเบราว์เซอร์ต่างๆได้นะที่เป็น พวกเป็น Add-on นะครับผมก็จะเป็นอีกอันหนึ่งสำหรับตัว Skype นะครับ ถัดไปครับมาดูเรื่องของตัว Smartphone กันบ้างครับตัว Oppo นะครับเปิดตัวเรียบร้อยแล้ว Oppo Find เอ็กซ์ สาม Series นะครับตัวเป็น flagship ตัวรุ่นล่าสุดที่จะมาในไทยเร็วๆนี้นะครับสิบแปดนี้เจอกันซึ่งจริงๆแล้ววันที่สิบเอ็ดเนี่ยประเทศจีนเพิ่งเปิดตัวไปนะครับตัวเอ่อ Oppo Find เอ็กซ์ สาม Series นะครับมาพร้อมกับตัวหน้าจอนะครับที่เขาเรียกว่าเป็นระบบ เอ่อ แสดงผลนะครับเป็นสีเนี่ยได้สิบบิตนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าเป็น two billion color display นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นหน้าจอที่สวยสดใสแล้วก็แสดงผลที่ได้สวยสดงดงามแล้วก็เที่ยงตรงอ่าตรงนะครับเอ่อเริ่มรวมถึงตัวกล้องนะครับที่เรียกว่าแหม ก็จะมีคนแซวเนาะว่าเหมือนกับ อ่าผลไม้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะได้แรงบันดาลใจเราจะเห็นว่าหลายๆรุ่นของ Oppo เนี่ยก็มีแรงบันดาลใจมาจาก ค่ายผลไม้เหมือนกันนะก็จะเป็นกล้องตัวใหญ่นะครับก็คล้ายมีการวางคล้ายๆกับค่ายผลไม้นะครับ ก็เอ่อมีเรื่องของอะไรอีกล่ะ เดี๋ยวนะครับมีออกกล้องมีเรื่องของมีจริงๆกล้องเขาความละเอียดนะครับห้าสิบล้านพิกเซลแล้วก็มีทั้ง wide และ ultra wide นะครับ เอ มีไมโครมี micro lens ด้วยนะครับ หกสิบ เท่านะครับ สามารถบันทึก วิดีโอแบบพันล้านสีได้นะครับ ทั้ง ความละเอียดที่เป็น สี่ เค สิบ บิตนะครับ ก็แน่นอนว่าอาจจะไปใช้ในแง่ของภาพยนตร์ได้ด้วยนะครับ แน่นอนว่าตัว flagship แบบนี้มาพร้อมกับ Snapdragon แปดแปดแปด อ่ามี VOOC Super VOOC Charge สองจุดศูนย์ แล้วก็ชาร์จไว หกสิบห้า วัตต์นะครับ ก็เขาบอกว่าชาร์จแบตเตอรี่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่ สิบ นาทีเท่านั้นเอง ก็เดี๋ยวนี้ก็คือชาร์จไวมาก แล้วก็แบบมีชาร์จไวแบบไร้สายด้วย Air VOOC Wireless Flash Charge นะครับ โอเค ก็ต้องต้องดูเรื่องราคาอีกทีเรื่องของในประเทศไทยแหละว่าจะมาในราคาเท่าไหร่เขาว่าน่าจะ โหดใช้ได้นะ เดี๋ยวข่าวลือ อันนั้นคือข่าวลือ เดี๋ยวต้องมาดูกันวันที่ สิบแปด นี้ผมเชื่อว่าประเทศไทยได้รับรู้กันแน่นอนว่าจะประกาศตัวมาเท่าไหร่นะครับ ถัดไปครับไปหัวเว่ยนะครับ พี ห้าสิบ นะครับ ตอนนี้มี first render ออกมาแล้วตัวภาพ render ออกมาเขาบอกว่าจะมีกล้องเนี่ยตัวเบลอเทอร์เลยครับ สองตัวนี้เขา leak ออกมาเรียบร้อยนะครับ โอ้โหปกติเราจะเห็นกล้องตัวเล็กๆเนาะหลายๆแบบ สองสาม ตัว สี่ ตัวอะไรเงี้ยแล้วแต่อันนี้ก็บอกมี สอง ตัวแบบ แต่เป็นเลนส์ที่แบบใหญ่มากนะครับ โอ้โหใหญ่เวอร์เลยอ่ะเขาดูจากรูปที่เขา render มานี่แบบว่า โอ้นี่มันกล้องเหมือนกับเป็นกล้องดิจิตอล ขนาดย่อมๆเลยนะครับ เอ่อ เขาบอกว่าตัว พี ห้าสิบ เนี่ยก็เท่าที่ข่าวลือเนาะก็จะมากับ Harmony โอ เอส ด้วยนะครับ แล้วก็เอ่อมีความดีไซน์เนี่ยต้องบอกว่าหัวเว่ยดีไซน์ค่อนข้างดี และตอนนี้เขาบอกว่าหน้าจอเนี่ยเป็นหน้าจอแบบรูเจาะนะครับ ก็จะมีตัวกล้องด้านหน้าที่เจาะไว้บนสกรีนเลยนะครับผมเป็น in screen แล้วก็จะมีเรื่องของตัวเอ่อพอเป็น ยู เอส บี Type C นะครับจึง เขาบอกว่าเอ๊ะ lag spot ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเขาบอกว่าเหมือนกับ lag สามจุดห้า นะครับ มี audio jack อยู่ด้วยนะครับ และด้านล่างก็จะมี อ๋อ โอเค ไม่มี ไม่มี audio jack แล้วก็เป็นเอ่อตัว ยู เอส บี Type C นั่นเอง แล้วก็สามารถที่จะใช้พวกตัว converter ไอ้เรียกอะไรนะ หางหนูนะครับ ที่เป็นตัวแปลงเนาะ สามารถแปลงได้ แล้วก็จะมีเรื่องของ อะไรอีกแล้วเนี่ย อึ๊บอึ๊บ อ่ะ อื่นๆก็อาจจะไม่มีอะไรสำคัญ แล้วก็มีเรื่องพวกสเปคแหละ ก็จะไปเป็นคิรินรุ่นล่าสุดนะครับ แล้วก็หน้าจอ หกจุดสาม นิ้ว ตอนนี้คือรอตัว เอ่อ ซีรีส์ทั้งหมดประกาศเปิดตัวจริงๆ คงไม่ได้ประกาศแค่รุ่นเดียวนะ สำหรับตัว พี ห้าสิบ นะครับ ก็จะเป็นตัวซีรีส์นี้ แล้วก็ใกล้ๆแล้วนะครับ อีกแป๊บเดียวเราก็จะได้รู้แหละว่า จะมาแล้วราคาเป็นเท่าไหร่เหมือนกันนะครับ น่าจะเป็นประมาณเขาบอกว่าจริงๆตามข่าวก่อนหน้านี้คือจะมา ต้นเดือนหน้านะครับ เดี๋ยวต้องรอติดตามชมนะ เพราะตอนนี้คือเขาเปิดประกาศตัว อะไรนะ X Mate เอ็กซ์ สอง ไปแล้วเนาะ ก็ราคาใช้ได้เลยที่จีน ก็เดี๋ยวรอดูอีกทีว่า เอ๊ะ ตัวล่าสุดที่แบบเป็น flagship ปีนี้เขาจะมาแรงแค่ไหนสำหรับ Huawei นะครับ ต้องดูอีกทีนึง ถัดไปครับ หัวเว่ยอีกทีนึงนะครับผม ตอนนี้คือเขาบอกว่าตัว Harmony โอ เอส เนี่ย มี list แล้วว่าใครจะได้ใช้งานอัปเดตกันบ้างนะครับ ก็มีข่าวลือกันมานานและหลายเดือนที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่มกราคมกุมภาก็จะมีบอกว่า device นู้นนี้นั้น ได้ beta test กันอยู่นะครับ ก็จะมีไม่กี่รุ่นนะ แต่ว่าคราวนี้เขาบอกว่าจะเป็น Official นะครับ ที่จะมากับเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับ Harmony โอ เอส หรือของเหมิงนะครับ ตัว Harmony โอ เอส นะครับ ตอนนี้คือเป็นชื่อ Official แล้วเนาะ ก็จะมาพร้อมกับตัวที่เขาบอกว่า eligible ก็คือสามารถที่จะใช้งานได้แน่นอนคือ Mate สี่สิบ Mate สี่สิบ Pro Mate สี่สิบ Pro Plus อ่า Mate สี่สิบ อาร์ เอส นะครับ Porsche Porsche Design นะครับ Mate X Mate เอ็กซ์ เอส นะครับ พี สี่สิบ พี สี่สิบ Pro พี สี่สิบ Pro Plus นะครับ Mate สามสิบ Series ทั้งหลายนะครับ เต็มเลย สามสิบ สี่จี Pro สี่จี ห้าจี Pro ห้าจี อาร์ เอส Porsche Design นะครับ Nova แปด Nova แปด Pro Nova เจ็ด Pro ห้าจี Nova เจ็ด ห้าจี Nova หก ก็ยังได้ด้วยนะครับ Nova หก ห้าจี ด้วยนะครับ รวมถึง Huawei พี สามสิบ พี สามสิบ Pro แหมมีคนอยากจะเปลี่ยนมาใช้หรือเปล่าไม่รู้อ่ะ แล้วก็มีเรื่อง Mate ยี่สิบ Mate ยี่สิบ Pro Mate ยี่สิบ X สี่จี Mate ยี่สิบ X ห้าจี และ Mate ยี่สิบ อาร์ เอส ดังนั้นใครอยากลองเล่น หัวเว่ยที่เป็น Harmony โอ เอส สามารถที่จะไปซื้อรุ่นเก่ามือสองมาใช้งานได้นะ แล้วบอกว่ามี wearable นะครับ ตัว Watch จี ที ทู Pro เขาบอกว่าจะ support ด้วยแต่ว่าเป็น China version นะ ไม่ใช่ global นะครับ แล้วก็อีกอันนึงคือ Huawei Smart Watch ในเวอร์ชันของปีนี้นะครับ ที่จะออกมาเป็น สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย จะรองรับทั้งหมดเลยนะครับ เป็น Harmony โอ เอส แล้วก็จะมีเรื่องของตัวแท็บเล็ตนะครับ ที่เป็น Media Pad Pro แล้วก็ Huawei Media Pad เอ่อ Media เอ็ม หก นะครับ และยังมีเรื่องของ Harmony โอ เอส บน Honor ด้วยนะครับ Honor นี่คือจะเป็นอีก อย่างที่เรารู้ว่ามันก็เคยเป็นลูกหม้อกันอยู่นะครับ เขาบอกตอนนี้แยกไปทำตลาดแล้ว แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าจริงๆอ่ะมันสามารถอัปเดตได้นะ มี list อยู่นะครับ วี สี่สิบ สาม อ่า สามสิบ Pro สามสิบ Pro Plus สามสิบ วี สามสิบ วี สามสิบ Pro ยี่สิบ ยี่สิบ Pro วี ยี่สิบ และ Magic สอง นะครับ อันนี้คือต้องดูอีกทีแหละว่าอันนี้คือในจีนหรือเปล่า หรือว่าเขาอยากจะผลักดันในจีนแล้วก็ตลาดโลกเนี่ยจริงๆแล้วจะมาทันดันเรื่องตัว Google เพราะว่าตลาดโลกก็คือยังเซิร์ฟเรื่องตลาดนี้อยู่นะครับ เพราะว่าหัวเว่ยเองจริงๆแล้วมันคือไม่สามารถที่จะเซิร์ฟตลาดนี้ได้ ดังนั้นก็อาจจะเป็นใช้เรื่องของตัวเอ่อ Honor นะครับ ที่เป็นบอกผมบอกได้เลยว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องกันอย่างเงี้ยครับ เพื่อที่จะมาลุยตลาดนะนะ เพราะเวลาเขาทำเขาเรียกว่า research อย่างเงี้ยครับ ที่ market share เนี่ยก็มักจะรวมกับหัวเว่ยกับตัว Honor เข้าไปด้วยกันนะครับผม แต่ปีนี้เขาบอกว่าเขาแยกกันทำตลาดชัดเจนก็ไม่รู้ว่าเขาจะรวมกันไหมหรือยังไงนะ หมายถึงในการคิดรวม market share นะครับ ไม่รู้ว่าว่าเวลาข่าวมาจริงแล้วเขาจะรวมหรือเปล่าก็ต้องมาดูอีกทีเพราะปีนี้เขาบอกว่าแยกกันชัดเจนอ่ะครับผมวันนี้ก็คงประมาณนี้แหละครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในวันถัดไปแล้วกันนะครับผมไว้มีอะไรมาฝากกันใหม่ๆ ก็มาติดตามกันวันถัดไป สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับฟังเรื่องราวดีๆกันจนจบนะครับ ยังติดตามเรื่องราวต่างๆได้บนหลากหลายช่องทางครับ ที่ Spotify นะครับ Apple Podcast นะครับ Google Podcast ครับ Blockdit Podcast นะครับ Anchor Podcast นะครับ YouTube ก็ได้ Facebook ก็ได้นะครับ ทั้งหมดเป็น Happy Tech Blog นะครับ Search ได้เลย รวมถึงอ่านเรื่องราวต่างๆได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท HappyTechBlog ดอท คอม นะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ